สวัสดีค่ะ ลูกค้าเปลี่ยนหยดน้ำ5รูนะคะ ขอบ16สวยๆค่ะ ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ นี่ ใส่มิตซูนะคะ ได้เลยนะคะ ไม่ต้องยกค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ทำอะไรคะพอมแพม อ้าวแยมๆนี่นะ <laughs> สวยมากๆเลย <laughs> นี่ ชุดนี้เป็นหยดน้ำ5รูล้อใหม่นะคะ มาพร้อมยางดันหลอบ2 4 5 70 16นะคะ ปี19นะคะ สวยๆค่ะ ใส่แล้วไม่ลดเลยนะคะ พอดีซุ้มเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เอาไปลุยๆได้สบายๆเลยนะคะ ชุดนี้ค่ะ ขอบคุณลูกค้าที่แวะมาอุดหนุนเช้านี้นะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ค้าขายเฮงๆรวยๆค่ะ
มาถามเจ้าจะได้ว่าจริงถึงสั้นมา ที่ไป
แวะมาเลือกดูที่ร้านได้นะคะ ร้านสัญญาการยางนะคะ ตั้งอยู่ที่ปากทางฮ่องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ขอบคุณลูกค้าที่แวะมาอุดหนุนทุกๆท่านนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เอาใส่อยู่บ่เนี่ย ได้ล้างได้หรอ